วัตถุประสงค์ในการเลือกใช้อุปกรณ์ทางด้านโลจิสติกส์คือการเลือกแบบมองไปในอนาคต ห้ามเลือกอุปกรณ์เพียงเพื่อใช้ในปัจจุบันเท่านั้น จะต้องพิจารณาว่าในอนาคต อุปกรณ์หรือเทคโนโลยีต่างๆ พวกนี้จะพัฒนาไปยังไง แล้วการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์พวกนี้จะมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับปัจจัยในการเลือกพิจารณาจะซื้อรถโฟล์คลิฟต์นั้น สิ่งที่เราต้องดูอย่างแรก คือวัตถุดิบหรือสินค้าหรือ material or product ในกรณีที่เคลื่อนย้ายสินค้าแบบพาเลทธรรมดา รถโฟล์คลิฟต์มาตรฐานทั่วไปสามารถใช้ได้ แต่ถ้าจะย้ายสินค้าตัวอื่น ต้องพิจารณาถึงประเภทอุปกรณ์เพิ่มเติม ซึ่งจะต้องแจ้งฝ่ายจัดซื้อให้ทราบถึงปัญหาหรือการใช้งานพวกนี้ สอง คือจำนวนสินค้าที่เราต้องเคลื่อนย้ายหรือ product quantity ความสามารถในการยกสินค้าของรถโฟล์คลิฟต์ให้พิจารณาจากข้อมูลทางด้านเทคนิคของผู้จำหน่าย ซึ่งจะต้องให้สอดคล้องกับความสูงของชั้นวางสินค้าของเรา และเป็นไปตามความต้องการของการใช้งานนั้นๆ ถัดมาคือความสูงของการยกสินค้าหรือ lifting height รถยกที่จะเลือกต้องสามารถยกวัสดุได้ในทุกระดับของชั้นวาง มีระยะห่างของคานกับสินค้าอย่างเพียงพอ จะเคลื่อนย้ายสินค้าเข้าไปเก็บได้ ถ้ามีความสูงมากเกินไป คนไม่สามารถมองเห็นก็ต้องติดกล้องวิดีโอด้านบนเพิ่ม เพื่อให้มองเห็นระดับความสูงของสินค้า หรือมีอุปกรณ์เพื่อกำหนดความสูง และทำให้เกิดความสะดวกในการใช้งาน ความกว้างของช่องทางเดินรถและช่องบริการ หรือ Aisle and Gangway Space ความสำคัญของการมีช่องทางเดินรถ รัศมีการเลี้ยวรถ จึงเป็นจุดวิกฤตในการพิจารณาเลือกใช้รถโฟล์คลิฟต์โดยส่วนมาก ถ้าในเอกสารทางเทคนิคกำหนดให้รัศมีเลี้ยวต้องเป็นเท่าไหร่ เราจะต้องพิจารณาเพิ่มไว้อีกไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร ถัดมาสถานที่ใช้งานหรือ working space ถ้าจะใช้งานภายนอกอาคาร เราก็ต้องใช้รถยกที่มันมีความทนทาน มีระบบป้องกันสภาพดินฟ้าอากาศ มีระบบหลังคาให้กับคนขับ ชนิดของรถเราก็ต้องมาพิจารณาว่าเราจะใช้รถแบบเครื่องยนต์น้ำมันดีเซล หรือว่าจะใช้แบบแก๊ส เพื่อให้ทราบว่าแบบไหนมันจะเหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุด ข้อจำกัดเรื่องของความสูงของรถโฟล์คลิฟต์ก็สำคัญเช่นเดียวกัน การใช้ความสูงของหน้ากากรถ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ใช้เคลื่อนสินค้าขึ้นลง ขึ้นกับ สาม องค์ประกอบหลัก คือความสูงในการยก ชนิดของหน้ากาก และระยะเกยของหน้ากากรถ ถัดมาคือสภาพพื้นผิวของอาคาร ควรเป็นพื้นผิวแบบแกร่ง ที่รองรับน้ำหนักของการเคลื่อนย้ายได้ รวมทั้งระดับของความแตกต่างของพื้นผิว ต้องมีความกว้างระหว่างล้อโฟล์คลิฟต์ไม่เกิน สองจุดห้า มิลลิเมตร พลังงานที่ใช้ต้องคำนึงถึงเชื้อเพลิงที่จะใช้ เช่นจะใช้น้ำมันหรือ แอล พี จี หรือจะใช้ระบบไฟฟ้า ซึ่งจะขึ้นอยู่กับรูปแบบของขนาดแบตเตอรี่ หรือขนาดของการใช้งานพลังงานที่เหมาะสมต่อการใช้งาน ทีนี้เรามาดูวิธีการเลือกอุปกรณ์ในการจัดเก็บสินค้ากันบ้าง การเลือกอุปกรณ์การจัดเก็บสินค้า เราจะต้องพิจารณาถึงทางเลือกที่มีประโยชน์และมีผลประโยชน์ตอบแทนสูงสุด โดยในการพิจารณาตัดสินใจเพื่อเลือกอุปกรณ์จัดเก็บจะเกี่ยวข้องกับหลักการสำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่ง คือสามารถใช้ประโยชน์ได้ง่าย สอง สามารถเคลื่อนย้ายอย่างต่อเนื่องด้วยความประหยัดสุด สาม เกิดการประหยัดเพื่อพิจารณาเป็นสัดส่วนทางตรงต่อขนาดสินค้า สี่ มีความเป็นมาตรฐานเพื่อช่วยลดต้นทุน ห้า สามารถใช้อุปกรณ์หรือเครื่องจักรกลปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานได้ หก อาศัยการใช้แรงโน้มถ่วงของโลกในการใช้อุปกรณ์จัดเก็บเพื่อทำให้เกิดต้นทุนที่ลดลง กระบวนการเลือกอุปกรณ์ยกขนและอุปกรณ์จัดเก็บที่สำคัญคือจะต้องไม่ทำให้เกิดปัญหาหรือรบกวนกระบวนการการทำงาน ไม่กีดขวางการเจริญเติบโตของธุรกิจ การเลือกอุปกรณ์ โดยหลักเกณฑ์ที่สำคัญในการนำมาพิจารณา คือปริมาณสินค้าที่จัดเก็บว่ามีมากหรือน้อยเพียงใด และการนำเข้าจัดเก็บเป็นแบบเข้าก่อนออกก่อน หรือเป็นแบบเข้าก่อนออกทีหลัง หรือที่เรารู้จักกันในนามของ first in first out หรือ last in first out ถัดมาคือผลกระทบต่อการเลือกอุปกรณ์ การเลือกอุปกรณ์นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการใช้ความสูงของคลังสินค้าให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ระดับสูงได้ หรือที่เราเรียกว่า maximize space utilization ซึ่งสามารถนำไปปรับปรุงระบบที่มีอยู่เดิมได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แต่ความเป็นจริงแล้วการเลือกใช้รถแต่ละชนิด จะส่งผลกระทบต่อการเกิดประโยชน์ในปริมาตรของคลังสินค้า การลงทุนที่มาก และผลตอบแทนที่จะได้รับ ต้องพิจารณาความสามารถในการยก เช่น มีสินค้า และกรณีที่ไม่มีสินค้า ความเร็วที่จะช่วยในการยกขึ้นและยกลง ความเร็วในการเคลื่อนย้ายสินค้า การวิ่งบนพื้นที่มีความลาดเอียง ความสูงในการยกสินค้า และความกว้างของทางเดินรถ เพราะบางกรณีผลกระทบจากอุปกรณ์ที่ส่งผลให้กระบวนการพวกนี้เกิดระยะเวลาที่มากขึ้น ถึงตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้พื้นฐานของคลังสินค้าและพื้นที่จัดเก็บแล้ว ผู้เรียนรู้แล้วว่าพื้นที่จัดเก็บมันคืออะไร แล้วอะไรอยู่ในนั้นบ้าง คลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้งานข้อมูลพวกนี้ได้ยังไง จะออกแบบพื้นที่จัดเก็บได้ยังไงครับ